ในคลิปนี้จะมาเปรียบเทียบ pressure trace นะครับ จาก body track ของน้องปุ้นกับ Justin Thomas นะครับ ภาพที่เป็น pressure trace จะกลับด้านกับวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ L คือของเท้าซ้าย R คือเท้าขวา T คือปลายเท้า H คือส้นเท้านะครับ เรามาดูนะครับ ในจังหวะที่เป็น mid back swing สังเกตว่าเท้าของน้องปุ้นนะครับ จะมีการเผยอออก หรือเป็น inversion นะครับ pressure ทั้งหมดมันจะไปตกที่ปลายเท้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามวงกลมสีน้ำเงินนะครับ แต่ของจัสตินทอมัสนั้นเขาจะถ่าย pressure ไปไว้ที่ส้นเท้าขวา ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกัน เวลาถ่าย pressure ไปที่ส้นเท้าเนี่ย มันจะกระตุ้นให้เกิดการหมุน turn back swing นะครับ แต่ของน้องปุ้นเนี่ย ถ้าเกิดน้ำหนักมันไปกดที่ปลายเท้าเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ sway หรือการโยด้านข้างนะครับ พอมีการโยด้านข้างปุ๊บ ศีรษะมันก็จะย้อนกลับมาฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อจะทำการรักษาสมดุล
มาดูในช่วงของ top of back swing นะครับ คือช่วงยกไม้ขึ้นสูงสุดเนี่ย ถ้าของ Justin Thomas เนี่ยเขายังสามารถรักษา pressure ให้อยู่ทางส้นเท้าขวาได้นะครับ มากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าของน้องปุ้นเนี่ย pressure เริ่มไหลกลับมาทางซ้าย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าปัญหาที่ขาสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ ขาซ้ายสั้นกว่าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวของเขานั้นล้มมาทางซ้ายได้ง่ายขึ้นนะครับ ในช่วงจังหวะที่ back swing
มันก็เลยส่งผลมาถึงตอนช่วง mid down swing นะครับ ของ Justin Thomas เนี่ยเขาจะมีการ shift pressure พุ่งมาทางซ้ายเนี่ยถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ของน้องปุ้นเนี่ยก็จะย้อนกลับไปทางขวานะครับ จนซ้ายเหลือแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาในจังหวะที่เป็นจังหวะ Impact นะครับ สังเกตว่าจัสตินเนี่ยเขาจะมีการดึง pressure นะครับกลับไปทางขวาที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ดึงนะครับ แค่ขาซ้ายเขาลอยขึ้นจากพื้นนะครับ ก็เลยไม่มีแรงกดที่ขาซ้ายนะครับ แต่ว่าขาขวาเนี่ยยังไม่พ้นพื้น pressure มันก็เลยดีดกลับไปทางขวานะครับ แต่ในขณะที่ของน้องปุ้นเนี่ย ในจังหวะ Impact สังเกตว่า pressure ยังคาอยู่ที่เท้าทั้งสองข้างนะครับทำให้การ Impact เนี่ยเป็นลักษณะการถีบขึ้นตรงๆนะครับ ไม่เกิดการหมุน มันก็จะเป็นลักษณะเหมือน early extension บวกกับการบล็อกนะครับ นอกจากนั้นมันยังส่งผลมาถึงตอน follow through หรือท่าจบสวิงนะครับ สังเกตว่า Justin Thomas เนี่ยตอนจบสวิงเนี่ยน้ำหนักหรือ pressure ทั้งหมดเนี่ยมันจะมาตกที่ส้นเท้าซ้ายนะครับ สังเกตว่ามันมากองที่ส้นเท้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ body weight ทั้งหมดก็จะมาตกที่ซีกซ้ายถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของน้องปุ้นเนี่ยตอนจบสวิงน้ำหนักยังคาอยู่ทางขวาเนี่ยถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ซ้ายแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทำให้ตัว pressure center of pressure นะครับ มันไปกองอยู่ทางข้างหลังนะครับ ก็จะตีแล้วหงายๆหน่อย